ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมา ดูผักสลัดอีกหนึ่งชนิดนะครับ นั่นก็คือเคลนะครับ หรือว่าคะน้าใบหยิกเนาะ เคลหรือว่าคะน้าใบหยิกนะครับปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับเพื่อนๆ หลังจากเพาะเมล็ด จนกระทั่งจนกระทั่งนำมาลงยังโต๊ะอนุบาลแบบนี้นะครับ จากโต๊ะอนุบาลนะครับ ก็จะย้ายมาลงยัง โต๊ะปลูกแบบนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เนาะ จากโต๊ะอนุบาลนะครับ ย้ายมาลงยังโต๊ะปลูกนะครับ ก็ รอให้ได้ขนาดที่โตกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็จะย้ายไปลงยังกระถางปลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เคลที่ลงกระถางปลูกกันแล้วเนาะเพื่อนๆ นี่เลยนะครับสำหรับเคล จากโต๊ะอนุบาลย้ายมาลงยังโต๊ะปลูก เราจากโต๊ะปลูกนะครับ เราก็นำมาลง ยังกระถางแบบนี้เนาะ กระถางแปดนิ้วนะครับ แล้วก็กระถางหกนิ้วเนาะ ตามขนาดตามไซส์ของ เคลนะครับ นี่ก็ ย้ายลงมากระถางได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับสำหรับเคลชุดนี้เนาะ นี่นะครับเคล ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ มีประโยชน์ด้วยเนาะแล้วก็ จากลงกระถางนะครับ ก็สามารถนำมาลงยังดินปลูกแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่ก็จะนำมาลงยัง แปลงปลูกแบบนี้นะครับ ดินปลูกก็ เป็นดินร่วน ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกธรรมดานะครับเพื่อนๆ นี่เนาะ เคลก็ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ไม่ว่าจะปลูก เป็นระบบไฮโดรหรือว่า ปลูกลงดิน ใส่กระถางหรือว่าลงแปลงปลูกก็ได้นะครับ ดินปลูกก็เป็นดินสำเร็จรูป ดินใบก้ามปูหรือว่า ดินมะพร้าวสับก็ได้นะครับเพื่อนๆปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับสำหรับเจ้าเคลหรือว่าคะน้าใบหยิกนะครับ